สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทีเด็ด Thscore นะครับ ก็มาพบกันในวันพฤหัสบดีที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ในค่ำคืนวันนี้ครับ ยังมีฟุตบอลรอทำการแข่งขันกันอยู่ค่อนข้างที่จะหลากหลายรายการเหมือนเดิมนะครับ สำหรับใครที่กำลังหาบทวิเคราะห์นะครับนะหรือว่าทัศนะต่างๆนะครับ ที่รวบรวมเอาไว้มากที่สุดนะก็ขอแนะนำนะครับที่เว็บไซต์ Thscore นะครับ นอกจากที่จะมีการแสดงทัศนะแล้วนะครับ คุณสามารถมาหาข้อมูลต่างๆได้ในเว็บไซต์นี้ต้องบอกว่ารวบรวมไว้มากที่สุดละเอียดมากที่สุดนะครับ เหมาะกับสายนักลงทุนทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะยังไงก็ฝากกันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับเว็บไซต์ Thscore นะครับผมอ่ะวันนี้ครับมาแนะนำนักวิเคราะห์กันอีกหนึ่งท่านนะครับอ่าวันนี้ผมจะขอแนะนำท่านนี้นะ คุณกักกุงซ่าหรือเปล่าอ่าถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วย นี่ฟอร์มช่วงหลังชนะ สิบ จาก สิบสอง ครับนะผู้ติดตาม หกร้อยเก้าสิบ ครับโอ้โหมีคนกดไลค์เยอะมากนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ครั้งด้วยกันนะครับ เฉลี่ยต่อวันก็ประมาณ หก บทวิเคราะห์นะครับนะเป็นอีกหนึ่งท่านที่น่าติดตามมากๆเลยทีเดียวนะครับผม โอเคนะก็จะไปดูที่บทความนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็สามารถกดติดตามตรงนี้ได้ก่อนเลยนะครับ ถ้าใครอยาก Subscribe ก็ได้เลยนะครับผมผมจะติดตามไว้นะครับมีบทวิเคราะห์ในวันนี้เนี่ยมาแล้วนะครับสองคู่ด้วยกัน เดี๋ยวผมจะไปที่บอลค่ำคืนวันนี้ดีกว่านะครับนะตีสอง อาร์ เอส โรม่าเจอกับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับผม มาดูทัศนะกันหน่อยครับหลังบ้านได้เปรียบชัดเจนนะฮะหลังนัดที่แล้วชนะมา หกสอง นะครับ ก็นัดนี้ไปเยือนถือว่านัดที่แล้วก่อนแข่งนะเก็บตัวมาพอสมควรไหมเพราะได้เลื่อนจากศึกแดงเดือดนะครับที่จะเจอกับลิเวอร์พูลแล้วก็ถูกเลื่อนออกไปนะครับทำให้นัดนี้เนี่ยเล่นได้เต็มที่นะครับ วันนี้แมนยูปีศาจแดงจะบุกไปย้ำชัยด้วยราคาที่เปิดมาครึ่งลูกได้อย่างแน่นอนครับนะฟันธงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมนี่ห้าดาวเลยนะสำหรับใครที่คิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะสำหรับคู่นี้เห็นตรงกันหรือเปล่าหรือยังไงนะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมก็ให้เชียร์ตามแฮนดิแคปนะครับไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครึ่งลูกนะครับเดี๋ยวผมดูอีกสักครู่หนึ่งนะบอลตอนเย็นนะฮะสำหรับใครที่ ว่างๆนะครับก็เข้ามาดูกันได้นะครับคู่นี้ วางไว้สั้นๆเลยนะครับให้ไปในส่วนของสกอร์สูงอ่าสองลูกครึ่งควบสามครับคู่นี้ ให้เชียร์ไปที่สกอร์สูงได้เลยนะครับ อ่าคู่นี้ใครชอบเหมือนกันก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะครับนะสำหรับคุณ kangkungzaa นะน่าจะออกเสียงประมาณนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่ น่าสนใจนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมาแนะนำ ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับนักวิเคราะห์ที่ น่าสนใจใน เว็บไซต์ของ Thscore นะครับนะเป็นทีเด็ด Thscore เลยนะครับส่วนของผมวันนี้นะครับขอแนะนำเพิ่มอีกหนึ่งคู่ครับไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสครับวันนี้มีศึกใหญ่ครับเบนฟิก้าเจอกับปอร์โต้ บิ๊กแมตช์ของโปรตุเกสครับเบนฟิก้าอันดับสามครับปอร์โต้อันดับสอง อ่ะคู่นี้ครับ มาดูครับในเรื่องของแฮนดิแคปครับผม สูงต่ำตอนแรกตั้งไว้นะจากสโบเบตนะครับ สองลูกครึ่งนะครับนะ ปัจจุบันเนี่ยไหลลงมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะไหลลงนะครับ แล้วในส่วนของแฮนดิแคปนะครับเปิดมาเสมอ อ่าเสมอเบนฟิก้าครับนะก็ตอนนี้ก็ยังเสมอเบนฟิก้าอยู่นะแต่ว่า น้ำลดลงนะครับได้น้อยลงนะสำหรับใครที่จะเชียร์เบนฟิก้านะครับซึ่ง ในค่ายอื่นๆนะฮะก็มี การขยับกันพอสมควรครับ นะอย่าง บางที่เนี่ยก็ไหลไปเป็นปอปอนะครับสำหรับเบนฟิก้า ก็ไหลเป็นปอปอเยอะอยู่นะครับอ่า ก็ถือว่ามีการขยับขึ้นนะครับนะแต่ว่ามันก็ยังปริ่มปริมอยู่ครับนะเสมอเบนฟิก้าหรือว่าเบนฟิก้าต่อปอลบห้า นะครับส่วน สูงต่ำนะครับ ตอนแรกตั้งไว้เท่ากันหมดเลยนะครับ สองจุดห้า ครับแล้วมาดูตอนนี้ครับ ทยอยไหลลงนะ ในหลายๆบริษัทรับพนันนะครับ เริ่มขยับน้อยลงหมดเลยนะครับผม คู่นี้เนี่ยโอ้โหเป็นคู่ใหญ่นะครับแล้วก็ถือว่ามีผล เพราะว่าถ้าเกิดเบนฟิก้าชนะได้จะไล่จี้ปอร์โต้ขึ้นไปด้วยนะครับ ทำให้การลุ้นพื้นที่อันดับสองก็ยังมีความหมายอยู่นะ ดูฟอร์มช่วงหลังหน่อยไหม ฟอร์มช่วงหลังที่เจอกันนะครับ ก็ชนะสองนะสำหรับเบนฟิก้าเสมอสองแพ้ไปหก เออนะครับมีบอลธงบอลถ้วยซุปเปอร์คัพอะไรเงี้ยก็เป็นปอร์โต้ชนะนะครับอืม ก็ถือว่าช่วงหลังเนี่ยปอร์โต้ head to head ดีกว่านะครับแล้วเราก็มาดูสกอร์สูงต่ำช่วงหลังส่วนใหญ่จะต่ำนะสองเกมหลังก็ต่ำนะครับ เออถ้าเปิดสองลูกก็สองลูกครึ่งมีสูงมีสูงมีต่ำ อ่าคู่นี้สูงต่ำก็ยังดู ดูก้ำกึ่งเหมือนกันนะดูก้ำกึ่งเหมือนกันนะครับ ฟอร์มช่วงหลังก็เบนฟิก้าชนะเก้าแพ้หนึ่งนะครับปอร์โต้ชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ฟอร์มค่อนข้างดีทั้งคู่นะครับคู่นี้เนี่ย ผมให้ความสำคัญไปที่เรื่องของแฮนดิแคปนะครับเพราะว่า ราคายังเอียงไปทางเบนฟิก้าค่อนข้างที่จะ พอสมควรนะครับคู่นี้เนี่ยสูสีแน่นอนโอกาส จบด้วยผลเสมอก็มีนะครับแต่ผมเชื่อว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งชนะได้นะครับ แล้วช่วงหลังเนี่ย head to head เบนฟิก้าเป็นรองนะครับแต่ เรทในบ้านยังมาเหนือกว่านะครับ นิดนึงนะฮะ คู่นี้เนี่ยเลือกเชียร์ได้สองราคาเลยจะเชียร์ที่ เสมอเบนฟิก้าก็ได้หรือว่าเบนฟิก้าต่อพอก็ได้นะคู่นี้ผมให้เลือกเชียร์ไปที่เบนฟิก้านะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสำหรับเว็บไซต์ ที เอช Score นะครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เข้ามาหาข้อมูลกันได้เลยนะครับมีแบบละเอียดยิบนะทุกลีกเลยนะยังไงสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ